ทอเลอร์อ่า ถิ่มนะคะ ถิ่มนี่คือจะแปลว่า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท มื้อนี้อีหล่านะคะ จะพาทุกคนเนาะมาเรียนรู้ภาษาภูไทกันดีกว่าค่ะ จะบอกว่า อี พี นี้เนาะเราเดินทางใกล้จะถึงร้อย อี พี แล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าเนี่ยเด้อนะคะ เร่งขนาดนะคะ <laughs> เพราะว่า สอง ปีที่ผ่านมาบ่ฮอดร้อย อี พี จักเทื่อนะคะ แต่ก็ดีใจที่ว่าภาษาภูไทที่อีหล่าออกมาสอนนี่มี พี เอฟ ซี เอ่อมากนะคะ แล้วก็ติดตามไปฮู้คำศัพท์นำอีหล่าเนาะ อีหล่าก็ขอขอบคุณมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะเริ่มเลย วันนี้จะมาในหมวดทอทหารนะคะ นี่นึกออกทอทหารคำแรกเลยคำว่า ถิ่ม เคยได้ยินไหมคะ อย่าถิ่มปะสองอีหล่าเด้อนี่อย่าถิ่มอีหล่าเด้อจังซี้นะคะทุกคนอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ ลองเดาเบิ่งคำว่าถิ่มนี่สิแปลว่าหยังอ่าถ้า พี เอฟ ซี บ่ฮู้จักหรือบ่แน่ใจเดี๋ยวอีหล่าเฉลยเลยแล้วกันค่ะ ถิ่มนะคะก็จะแปลว่า ทิ้งนั่นเองค่ะทุกคนหรือว่าทิ้งนะคะ หรือว่าเหมือน feel ทิ้งขยะอย่างประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ถ้าภาษาไทยก็ถิ่มขยะนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ทิ้งขยะนะคะทุกคนอ่ะมาคำที่สองค่ะคำที่สองนะคะ คือคำว่าทอเลอร์อ่า อันนี้ทอเลอร์อ่าทอเลอร์นี่พี่สิกะ มันอย่างเนาะคือมาแปลกๆแท้คำนี้นะคะทอเลอร์นะคะแปลว่าเท่าไหร่นะคะก็ถามว่า ขนมอันนี้เท่าเลอนะคะเท่าเลอก็คือขนมชิ้นนี้กี่บาทหรือว่าขนมชิ้นนี้เท่าไหร่นะคะทุกคน ก็คือเท่าเลอเนี่ยคือแปลว่าเท่าไหร่เนาะถ้าอีกคำหนึ่งนะคะที่จะเสนอคือ จักบาทนะคะจักบาทนี่ก็ถามว่าแปลว่ากี่บาทนะคะจักบาท แปลว่ากี่บาทนะคะทุกคนอุ๊ยสามคำเลยพี่เสียวคือไปไหวแทนนะคะ มาทอทหารอีกคำหนึ่งเลยที่คาดไปเลยนะคะคำว่าเทิงนะคะ เทิงอันนี้เคยอีลาว่าไปแบบล่าสุดบอลนี้เลยนะคะ ที่ไปวัดธรรมหันเนี่ยนะคะเทิงก็คือแปลว่าบนหรืออยู่ข้างบนนั่นเองค่ะทุกคนนะวันนี้มาทั้งหมดสี่คำเหมือนเดิมนะคะคำแรกนะคะคือคำว่าทิมนะคะทิมนี่คือจะแปลว่าทิ้งนะคะ คือสมมติยกตัวอย่าง ทิมคือทิ้งทิ้งรักลงแม่น้ำภาษาไทยก็ ทิมฮักลงแม่น้ำนี่ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนคำที่สองค่ะคำที่สองคือคำว่าทอเลอร์ทอเลอร์นี่แปลว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คำที่สามคือคำว่าจักบาทจักบาทนี่คือถามว่ากี่บาทนะคะทุกคนแล้วก็คำสุดท้ายค่ะ คือคำว่าเทิงนะคะเทิงนี่คือจะแปลว่าอยู่บนนะคะ หรือว่าอยู่ข้างบน หรือแปลว่าบนนั่นเองบนเออเทิงนี่คือแปลว่าบนนะคะทุกหรือว่าอยู่เหนือประมาณนี้นะคะอยู่อยู่เทิงๆเนี่ย feel ประมาณนี้นะคะทุกคนนะวันนี้มาสี่คำสั้นๆนะ พี เอฟ ซี อยากรู้จักคำลึกกับคอมเมนต์บอกอีลาได้นะคะ เดี๋ยวจะซุ่มคอมเมนต์มาตอบอยู่นะคะจาก อี พี เดี๋ยวเอาไว้เป็น อี พี พิเศษละกันนะคะ พี เอฟ ซี ถ้าติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอีลาก็จะขอตัว พี เอฟ ซี แล้วนะคะเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปเด้อค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย